Money line, I'ma run it every time. Give me mine, going up, need no decline. Money line, I'ma run it every time. Give me mine, going up, need no decline. Yeah, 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 yeah. Why check cashier, oh yeah, and I need my ends. Yeah, yeah. Why check cashier, oh yeah, and I need my money line. Why check cashier, oh yeah, and I need my money line. Why check cashier, oh yeah, and I need my money line. Watch out for those who surround you, need no funny kind. You can't see what's on my brain, I live inside my mind. Out of space and out of sight, you need me in my line. Need no face, don't need no phonies, no, no, no.
โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมอีกแล้วครับ NAI AUTO นะครับ วันนี้นะครับผมนะฟลอริดาอัปเดตอีกแล้วนะครับนะณวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะครับ นี่อัปเดตมาใหม่ของฟลอริดานะครับนะนี่นะครับผมฟลอริดาสิบเอ็ด รถใหม่ สิบเอ็ด คันนะครับ แล้วก็มันจะมีเพิ่มเข้ามาใหม่อีกนะครับ คือเป็น camera mode ของมอเตอร์ไซค์อ่าปกติเนี่ยคือมอเตอร์ไซค์มันไม่มีมุมมองบุคคลที่หนึ่ง แต่นี่เขาอัปเดตเพิ่มมานะครับ เป็นมีมุมมองบุคคลที่หนึ่งอ่านะครับนี่ครับฟลอริดาอ่าเดี๋ยวเข้าไปดูทวิตนี่ นี่ครับผมรถมาใหม่อ่าก็นี่ครับผมอัปเดตอ่ารถสิบเอ็ด คันตามนี้สามคันสามคันมันมอเตอร์ไซค์อ่าแล้วก็เนี่ยเห็นไหมอ่า camera for motorcycle นะครับ แล้วก็โค้ดนี่ครับผมใครอยากใส่โค้ดครับโค้ดตามนี้เลยนะครับ ใส่โค้ดนะครับตามนี้เลยนะครับ เราจะได้รถคันนี้นี่ที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับเดี๋ยวผมไปให้ดูในเกมอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเคครับผมก็เข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคกลับเข้ามาในเกมนะครับพาเดี๋ยวขอขับไป dealership เลยดีกว่านะครับมาเจอกันที่ dealership เลยครับผู้ชมตัดไป โอเคครับผู้ชมมาถึง dealership ที่เรียบร้อยแล้วลงรถเลย เข้ามานะครับใน class coupe จะไม่มีรถอะไรมาใหม่นี่ครับผมส่วนของซูเปอร์คาร์ตามนี้เลยครับผมนี่ McLaren Senna โอ้โหนะดูที่ราคาเท่าไหร่ล้านสองผมได้ทำการซื้อคือรถที่ผมอัปเดตมาใหม่นี้นะครับผมได้ทำการซื้อมาแล้วบางคันนะครับซื้อมาแล้วบางคันบางคันก็แบบว่าผมแบบว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เลยเนี่ยผมก็ซื้อมานะครับก็นี่ครับผม McLaren Senna นะครับล้านสองแล้วก็อันนี้เป็น แอล ยู เอฟ นะครับอันนี้เป็นขับสปอร์ตนะ limited ด้วยล้านสามและที่โอ้โหเรียกว่าแบบ Aston Martin ตัวนี้โอ้โหโคตรแรงนี่สองโอ้โหอ่ะสามล้านเซทั้งสามล้านแล้วกัน Aston Martin นะครับตัวนี้โอ้โหหล่อเท่มากๆผมเห็นภาพไอเนี่ย อ่า teaser ที่เขาปล่อยมาเป็นคลิปของฝรั่ง เดี๋ยวขึ้นคลิปให้เขาดูนะครับแหมผมติดตามช่องนี้อยู่นะ คือแบบเขาจะแบบคอยพูดว่าแบบเอออะไรจะอัปเดตเข้ามาใหม่ จะมีอะไรเข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยในฟลอริดาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปตามดูช่องนั้นได้เลย แล้วก็นี่ครับ อันนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ สามารถซื้อได้เลยนะครับ แต่ limited เนี่ยมันจะคือมันจะมีมาชั่วคราวแล้วก็จะหายไปนะครับ limited แล้วรถนี้อันนี้ก็โอ้โหแปดแสนโอ้โหราคาต่างกันตัวพิเศษกับตัวธรรมดานะครับ แล้วก็อันนี้ Lexus แอล เอฟ เอ ถามว่าแรงไหมอ๋อ ก็แรงแรงใช้ได้เลยนะ ผมก็เลยลองซื้อมาแล้ว แล้วก็ขายไปแล้วครับ ตอนนี้คือขายทิ้งไปแล้ว ไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่ อ่า ตีสัก เจ็ดแสนนะครับคันนี้ ต่อมา Hypercar นี่เลยนะครับ Hypercar เป็นคันนี้ Limited Koenigsegg Koenigsegg One Koenigsegg One ห้าล้าน ห้าล้านเลยนะ แม่ห้าล้านเนี่ย แต่มันถามว่ามันโอ้โหมันเท่มากเลยนะ เท่กว่าตัวนี้อีกนะครับ เท่กว่าตัวนี้อีกสำหรับผมนะเนี่ยตัวนี้เท่กว่าอีกนะครับ โอ้ limited นะครับ แรงแรงเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น แรงสู้รถคันไหนนะ แรงสู้รถคันไอ Venom Venom ไม่ได้ เอฟ ไฟว์ Venom เอฟ ไฟว์ ไม่ได้หรอกนะ แล้วก็คันนี้เออคันนี้ยังไม่ลองซื้อมาเลยว่ะเจ็ดแสนสี่เออยังไม่ลองซื้อยังไม่ซื้อมาเลยโอ้โหมองไม่เห็นคันนี้ได้ไงเนี่ย โอ้ลืมลืมนะครับ นี่ สองพันสิบ นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจรุ่นมันคือรุ่นอะไรนะ แต่มันเท่มากนะครับรุ่นนี้อ่า Hypercar จบไปแล้วคลาสสิกคลาสสิกไม่มีอะไรมีแค่นี้นะครับอ้าวลืมไปเลยมอเตอร์ไซค์คาวาซากิ แซด เอ็กซ์ สิบ อ่าครับผม โอ้โห บอกเลยขี่มัน แล้วก็คันนี้นะครับ โอ้โห อันนี้เท่เหมือนกันนะ มันเป็นรุ่นอะไรวะโหจำไม่ได้อะแต่มันเท่นะครับ แล้วก็นี่ครับผม Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน อื้อหือเท่ครับนะครับผมซื้อมาหมดแล้วนะครับ แต่ยกเว้นคันนี้นะ ยกเว้นมอเตอร์ไซค์คันนี้ โอเคครับผม ส่วนรถที่จะมาดูกันเลยเป็นคันแรกนะครับผม ขอนำเสนอคันนี้เลยดีกว่า นี่คันนี้เลย คันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อัปเดตใหม่ครั้งนี้ โอ้โห เสียง เสียงพอใช้ได้ไหม เดี๋ยวสลับความเร็วให้ดูเลย อ๋อ เบิร์ด อ่านะครับ ความเร็วว่ามานี้นะ ความเร็วนะโอ้แรงแรงใช้ได้เลยอยู่นะเนี่ย อือหือเออมันเท่ มันเท่กว่าอีกอ่ะเท่ เท่กว่าไอ้รุ่นก่อนหน้านั้นน่ะ เท่กว่าอีก เท่กว่าเยอะเลย โอเค โอ้โห ฝนตก ฝนตกซะด้วย ตกอะไรเวลานี้เนี่ย โอเค Koenigsegg One ก็มีประมาณนี้นะครับ รถที่อัปเดตมานะครับ คันต่อมาเลยนะครับ ซี เอส เอส เออ โอเค ผมขับไปหาที่ที่มีแสงนิดนึง โอเคครับผม ตอนนี้ก็มา มาหาจอดที่อ่าที่มีแสงแล้วนะครับ มันจะได้สว่างนิดนึงนะครับ ก็คันนี้ โอ้โห เฮ้ยเท่เลยนะเนี่ย เท่เลย รู้สึกว่าผมจะเหมือนจะเคยเห็นคันนี้ในหนัง Need for Speed นะถ้าจะไม่ผิดนะ คันเนี้ยโหโคตรเท่เลยในหนัง Need for Speed อ่าปรับสีให้มันเข้มขึ้นอีกสักหน่อย โอ้โห โอ้โหแซบตา มันจ้าซะเหลือเกิน <laughs> ว่า นะลองลองแต่งสักหน่อยสิครับผม อ่า แล้วก็ล้อ ล้อนี่ไม่แน่ใจนะว่ามันล้ออะไร เพราะผมใช้ล้อไม่กี่ลายหรอกนะครับ โอ้โห เฮ้ยเท่เลยอ่ะ เท่ไปไหนอ่ะ เท่เกิน คันนี้ประมาณสองร้อยแปดสิบเจ็ดม้านะครับผม เอ้ย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดม้านะครับ แรงม้าเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคันเนี้ย นะครับโหเท่มากเลยอ่ะ โหเท่ ครับ เฮ้ยขับสองขับสอง โอ้ โอเคเฮ้ย แต่อัตราเร่งไม่ได้เยอะอะไรมากโอเค โอเคอัตราเร่งไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นแล้วก็แรงใช้ได้เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยถึงสองร้อยห้าสิบไหมน่ะสองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบไหมน่ะ เฮ้ยแล้วเวลาเบรกเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแล้วเวลาเบรกไอ้นี่ขึ้นมาด้วยไหนลองใหม่ดิ เบรกเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเท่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 เลยเท่เลย เอ้ย อ่าฮะช่วยแรงกดช่วยแรงกดอ่าเข้าใจเข้าใจนะครับ โอเคประมาณนี้ นะครับหลังจากที่ต้นคลิปที่ผมได้บอกกล่าวไว้เนี่ยนะครับไอ้ที่มันใส่โค้ดเนี่ยที่มันให้ใส่โค้ดเนี่ยนะครับจะได้เงินหนึ่งแสนจะได้เงินหนึ่งแสนแล้วก็ได้รถมาฟรีๆคันหนึ่งนั่นก็คือคันนี้นะผมเดี๋ยวเอาให้ดู อ่าอยู่ในคลาสคูเป้นะครับคันนี้เลย มันรถอะไรเนี่ยเฮ้ยแต่มันเท่นะแบบเอามาทำเป็นออฟโรดอ่ะเออ เอามาทำเป็นออฟโรดอ่ะแล้วมันเท่จัดนะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับใส่ยางออฟโรดแม่งไปเลยแล้วกันเอาใส่ล้อที่ผมใส่ประจำเลย อะไรประมาณนี้อ่ะอ่ะพี่พี่พี่อ่ะอ่ะอ่ะ เออสามชาไปทีนึงเนี่ยคนไทยเปล่า
คนไทยเปล่า คนไทยแน่นอน
โอเคนี่ครับเอ้ยอ๋ออ๋อต้นคริสต์มาสออกได้นี่เอาต้นไม้ออกได้บนรถนะครับเอออ่าอันนี้ก็คือรถที่ต้องใส่โค้ดนะครับถึงจะได้คันนี้มานะครับผมได้ข่าวว่า map off-road เนี่ยมันน่าจะมีมานะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือเปล่า นะครับ map off-road ที่ฟลอริดานะครับ map off-road นะครับ ไม่รู้ว่ามาจริงหรือเปล่าถ้ามานะจะเอาคันนี้ไปวิ่งเลยนี่ ก็แต่ทรงแม่งได้จัดเลยแบบเท่เท่เท่ทรงพื้นฐานเนี่ยน่าจะมาแบบจากคล้ายๆแบบ Porsche เลยเนาะ Porsche อันนี้ก็คือโฉมหน้าค่าตาที่รถอ่าที่ใส่โค้ดนะครับเราจะได้คันนี้มาฟรีๆนะครับใส่โค้ดนะต้องใส่โค้ดเท่านั้นนะครับผมถึงจะได้รถคันนี้มาไม่มีขายนะครับผมเอาละครับผมก็คันต่อมาเลยนะครับมันอยู่ในคลาสซูเปอร์นะครับผมซุปเปอร์คาร์คันนี้เลยคันนี้ limited นี่ โอ้โหผมเห็นคันนี้แล้วนึกถึงสมัย Ray City เลยอะเจ็ดท่อท่ออย่างเงี้ย รถใน Ray City อ่ะเนี่ยคันคันอย่างนี้เลยอ่ะโอ้โหแบบโคตรคิดถึงเห็น Ray City แล้วก็โอ้โหแหมอยากกลับไปเล่นอีกนะแหมแต่ก็มันอาจจะมันไม่มีโอกาสได้กลับไปเล่นหรอกนะครับผมไม่แน่ใจนะมันมันเป็นตัวแบบอ่าเป็นตัวแต่งหรืออะไรสักอย่างนะครับของ Porsche นะครับ โอ้โหแรงเลยอ่ะ โอ้แรงแรงแรง โอ้ยเฮ้ยแรงเลยนะท่านผู้ชมแรงเลย โอ้แรงแรงเลยอยู่แรงอยู่นะเฮ้ยแรงเลยนะท่านผู้ชม อือหือ อ่านะครับสำหรับคันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ คันต่อมานะครับ Aston Martin นี่แม่เท่ที่สุดแล้วเท่โคตรเท่ แบบเท่จัดแล้วทรงรถแบบ และเสียงอย่างลั่น อ๋อ เสียงอย่างลั่นว่าแล้วก็ลองมาจับแต่งสีซะหน่อย อู้หูอย่างสวยเลยเอ้ยนี่เตี้ยเกินนี่เตี้ยเกินนะสูงเข้ามานิดนึงอ่ะ โอ้โหท่านผู้ชมทรงสวยมากโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเท่มากอะท่านผู้ชมโคตรเท่อะ โอ้โหแล้วยิ่งดูด้านหลังนี่ยิ่งเท่เลยอ่ะ รถอะไรวะเนี่ยโคตรเท่นะครับ Aston Martin คันนี้นะครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหเท่เลยอ่ะโอ้โหแล้วดูข้างล่างดิ diffuser ข้างหลังอะไรเนี่ยการออกแบบ aero โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหพุ่ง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  ปีนปีนปีนหน่อยก็ได้ จะข้ามเลนไปฝั่งโน้นน่ะจะข้ามเลนไปเลนโน้นน่ะได้เปล่าโอ้โห โอ้โหแรงแรงครับแรงไม่ใช่อะไร ปิด traction control <laughs> ไม่รู้ผมเป็นอะไรนะแบบชอบปิด traction control ขับรถนะ โอ้เท่อะเท่มาก เท่อะไรเบอร์นี้นะครับ อ่าสำหรับโอเคครับสำหรับ Aston Martin คันนี้ จบไปนะครับ โชว์กายกรรมหน่อยฟึบ อ่า โอเคนะครับก็ไปคันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ McLaren Senna เป็นรถที่แบบว่าผมรอคอยมานาน เออ McLaren Senna อืม McLaren Senna ยางรอ โอ้ย เฮ้ย โอเคยังคุมรถได้อยู่ เออแรงแรงแรงต้นใช้ได้อยู่แรงใช้ได้แรงแรง โอ้ โอเคครับผมก็คันนี้อ่ามีอย่างหนึ่งที่โคตรเท่นะครับ ก็คือปีกเนี่ยคือมันไม่แข็งแข็งทื่อๆอย่างนี้เฉยๆนะ คือมันสามารถขยับได้เลยเวลาเบรกเนี่ยปะฟึบ นี่ขยับได้นะครับ ไม่ได้แบบอยู่ทรงอย่างนี้เฉยๆนะ นี่สามารถขยับได้นะ แบบเวลาเบรกเงี้ย กดท้ายฟึบเนี่ย เท่จัดนะครับ ฟึบโอ้โห เท่เกินเซนน่า อ่าโอเคครับเซนน่าก็มีประมาณนี้ โอ้โห นะ insert ภาพ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหมวดหมู่ของรถสี่ล้อของเรานะครับ ไปดูมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับแม่เรียกว่า biker เนี่ยน่าจะชอบนะครับ biker เนี่ยน่าจะชอบมากเลยนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับที่อัปเดตมาใหม่ครั้งนี้แหมน่าจะชอบกันเลยนะครับ ก็ขอไปชมกันเลยครับสำหรับเจ้า แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะครับผมนี่นะครับโหอย่างเท่เลยเดี๋ยวดู texture รายละเอียดเนี่ยกับปั้นโมเดลของเขาก่อน เรียกว่าแบบสวยเลยนะครับท่านผู้ชม ออกมาเท่เลย เออนะครับผมสำหรับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะครับ นี่ เรียกว่าเท่เลยนะครับ โอเค ขึ้นไปนั่งกันเลย อืมเสียงลั่นนะครับ เสียงลั่น โอ้ เสียงเป็นไง อย่างเท่ แซด เอ็กซ์ สิบ ถ้าถอดกระจกได้นะ <laughs> ถ้าถอดกระจกได้นี่เป็นอะไรที่แบบ น่าจะดีเลยนะ จานเบรกหน้าคู่ด้วยนะครับโอเคนะ ไปขับรถไปขับกันเลยดีกว่าเหินลงตรงนี้เลย รออะไร เออ เอา <laughs> ยังยังจะยังจะเด้งออกมาอีกนะ โอ้โห อะไรครับเนี่ยแหมอ่ะโอเคครับผมก็นะครับ จากที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยนะครับ ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมีอัปเดตเอ่อ Camera นะครับผม คือ Camera Mode ของมอเตอร์ไซค์มานะครับ คือก่อนหน้านั้นน่ะ มันจะไม่มีมุมมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ ของมอเตอร์ไซค์ผมนึกว่ามันจะมีนะครับ เนี่ยตอนแรกเราจะเล่นเป็นมุมมุมมองบุคคลที่หนึ่งใช่ป่ะเนี่ยพอเราซูมเข้ามามันจะเป็นอย่างนี้นะครับนะมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ครั้งนี้เขาอัปเดตมาใหม่แล้วนะครับ คือเราที่กดมาที่ตรงนี้ครับผมนี่ข้างๆเข็มไมล์ของเรานะครับ นี่ครับมันจะเป็นรูป รถมอเตอร์ไซค์เป็นกระจกนี่ครับผมรูปนี้เลยกดเข้าไปฟึบนี่เราจะไม่สามารถหันได้นะครับแบบ หันซ้ายขวาไม่ได้นะครับ ยกเว้นเนี่ยนะครับ มันจะเลี้ยวเนี่ยครับผมเนี่ยมันจะอยู่คือมุมกล้องเนี่ยมันจะเลี้ยวเออเราจะไม่สามารถหันซ้ายหันขวาแบบอะไรได้นะครับมันจะอยู่อย่างนี้เลยนะครับนะนี่ครับผมนี่คือมุมกล้องของมอเตอร์ไซค์ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าจะกลับไปมุมเดิมก็กดมาที่ตรงนี้ครับกดกลับมาที่เดิมนี่นะครับ ก็จะเป็นแบบมุมมองบุคคลที่สามนะครับมีมีอันนี้เพิ่มมาดีหรือเปล่าโหเรียกว่าดีเลยดีกว่าเนี่ยชอบเลยเนี่ยอยากให้มันมีนะครับ มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะเดี๋ยวไปลองขับกันเลยอ๋อ แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับคันนี้ก็ อืม มีแค่สีนี้สีเดียวนะครับ เปลี่ยนสีไม่ได้นะครับ ไปยกล้อเล่นกันดีกว่าท่านผู้ชม เออแฮนด์สั่นแฮนด์สั่น ยกล้อเลย ยกล้อไปเลย รออะไร ยกล้อไปดิ โอเค มุมกล้องก็จะประมาณนี้นะครับผม ที่อัปเดตมาใหม่นะ ของมอเตอร์ไซค์นะครับ อ๋อ ผมนี่สายยกเลยเนี่ยขอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยความความความเบรกไม่ทัน เบรกไม่ทัน <laughs> เบรกไม่ทันแล้วยกใหม่ยกใหม่ไป ยาวๆไปยาวๆเลยนะ ยาวๆเลยนะคราวนี้ เฮ้ยเฮ้ย อ่าอ่าอ่าได้อยู่ได้อยู่ เออเออเออ โอเคโอเค รถมันจะไม่ตรง มันจะไม่ตรงต้องคอยเลี้ยวอยู่ อ่า ตรงยาวๆตรงยาวเลย ตรงยาว ยกล้อยาวๆ ยกยาว บอกเลยยกยาวอ่ะ สายยกของแท้อ่ะ เอาสุดขอบเลย สุดขอบ เออเฮ้ยเฮ้ยเปื่อย แหมเอา เอาอะไรครับเนี่ย ใครมายืน เอ เอฟ เค ก็โดดเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรไม่รู้ โอ้โหเอารถเอารถรถหายเอาโอ้โห รถไปอยู่สันดูนเลย กระเด็นไปไกลเกินนะครับ โอเคนะครับผมก็นะครับ มุมกล้องของมอเตอร์ไซค์ก็มีประมาณนี้นะครับ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ของมุมกล้องของมอเตอร์ไซค์ นะครับ เรียกว่าแบบ เท่เลย ดูดีเลยดูดิ อ่าดูดูมุมมองข้างนอกบ้างดีกว่า โอ้ย เออเสาไฟเสาไฟตามไม่ทันตามตามตามหลบหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล <laughs> โอเคครับผมก็ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ คันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูคันต่อไป เลยดีกว่านะครับ ไป โอเคครับผมก็มาต่อสำหรับเจ้า อาร์ วัน เอ็ม นะครับ เอ้ย อาร์ วัน อาร์ วัน เฉยๆ เออ อาร์ วัน วาย แซด เอฟ อาร์ วัน ไม่มี M นะครับ อ่า นะครับ โอเค อ่า เสียง เสียงเหมือนจริงเลยโอ้ย อย่างเท่อะ อาร์ วัน อะ ผมชอบท้ายมากเลยนะ ท้าย อาร์ วัน เนี่ยแบบ เนี่ยตรงเนี้ย คือมันเท่ เท่จัด แล้วข้างหน้าไฟอย่างเท่ ไฟอย่างหล่ออะ ดูดิ คือแบบหืม เห็นแล้วแบบ ชอบอะ ชอบจัด แล้วอ้าว ใครครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังอัดคลิปอยู่ครับ นี่ครับผม อาร์ วัน วาย แซด เอฟ อาร์ วัน โอ้ นี่ยกล้อนะครับผม ยกล้อ ยกล้อไปเดี๋ยวยกล้อไปเลย เออโดนขอบฟุตบาทโดนขอบฟุตบาทนิดหน่อย แต่ก็ยังคุมได้ ยังยกกลับมายกได้อยู่นะครับ อัน อันนี้ไม่ได้ละ อันนี้ไม่ได้ละ <laughs> อันนี้ไม่ได้ละโอเค โอเค โอเค อ่า ยังคุมกลับมาได้อยู่ครับ ทิ่มไปเลย <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับเจ้า อาร์ วัน ก็นะครับผม texture ก็ประมาณนี้เลยนะครับเฮ้ยรถถอยเองเอาเอาเอาเออเออโอเคอยู่เฉยๆนะอ่าเดี๋ยวถ่าย texture ให้ดู อืมเฮ้ยปั้นโมเดลสุดยอดเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โหอย่างสวยรายละเอียดเลย หน้าปัดหน้าปัดนะครับเดี๋ยวให้ชมหน้าปัด เออก็ อาร์ วัน เนี่ยมีสองสีนะครับ มีสองสีแต่เรา custom สีไม่ได้นะนี่มีสีดำนะครับนี่สีดำโหดำดุเลยอ่ะไป ไหนดูมุมมองบุคคลที่หนึ่งหน่อย ยกยาวเลยอย่างเงี้ย โอ้ยมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว เฮ้ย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 เดี๋ยวกินขอบฟุตบาทออกมาหน่อยออกมาหน่อย อ๋อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยยกล้อไปเดยกล้อไปเดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกล้อเกินเออว้าว โอเคนะครับผมก็สำหรับอัปเดตฟลอริดาครั้งนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับผมนะผมก็อัดคลิปมาให้ดูนะครับก็พูดผิดประการใดก็ขออภัยกันด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้นะครับผมนะติชมกันได้นะครับผมแล้วก็คลิปถัดไปเนี่ยผมก็จะอัดคลิปให้อีกทีหนึ่งนะครับก็โอเคครับผมก็สำหรับอัปเดตฟลอริดาก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์ของผมต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะอาจจะทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูบ่อยๆนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ผมก็จะอาจจะเริ่มทำคลิปเรื่อยๆแล้วนะครับผมก็เริ่มตัดต่อเป็นกด subscribe นะครับติดตามคอนเทนต์ของผมต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ครับผมเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบายสวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย